สวัสดีครับผมเต้นะครับผมจากทีมการตลาดนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีขอรับหรือต่อใบอนุญาตแบบออนไลน์นะครับ มีวิธีง่ายๆ ตามนี้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูสถานะบัตรนายหน้าของพี่ๆแต่ละท่านนะครับ ว่าอยู่ในสถานะอะไร ใครมีบัตรนายหน้าอยู่ในมือ หยิบขึ้นมาดูพร้อม ๆ กันได้เลยนะครับสำหรับบัตรนายหน้าที่ได้รับผลกระทบนะครับ เราจะแบ่งทั้งหมดเป็น สี่ กลุ่มด้วยกัน เพื่อให้เห็นได้ชัดว่า บัตรของพี่ๆอยู่ในกลุ่มไหนและจะต้องทำอย่างไรต่อ เราจะมาพูดถึงกลุ่มที่ขอขยายไว้เมื่อปี สองห้าหกสาม เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งนะครับใบอนุญาตหมดอายุระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ กันยายน ปี หกสาม สถานะจะถูกขยายระยะเวลาออกไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หกสี่ ที่ผ่านมาสำหรับกลุ่มที่สองนะครับใบอนุญาตหมดอายุระหว่าง หนึ่ง ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสาม สถานะใบอนุญาตจะถูกขยายระยะเวลาออกไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน ปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ โดยทั้งสองกลุ่มนี้หากหาที่อบรมและยื่นผลไม่ทัน ให้อบรมขอรับใบอนุญาตและยื่นผลภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสี่ นี้เท่านั้น กลุ่มที่สาม ใบอนุญาตหมดอายุตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ปี หกสี่ เป็นต้นไปที่ได้รับผลกระทบ หากหาที่อบรมไม่ทันจะส่งผลให้ใบอนุญาตขาดต่อ พี่ๆกลุ่มนี้จะต้องหาที่อบรมและยื่นผลโดยเร็ว และจะต้องอบรมต่ออายุตามสถานะล่าสุดก่อนใบอนุญาตหมดอายุ กลุ่มที่สี่ ผู้ที่มีผลสอบเกิน สอง ปี ใบอนุญาตหมดอายุและหากหาที่อบรมไม่ทันตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสาม ซึ่งตามประกาศของคปภ.ฉบับเดิม ต้องอบรมและยื่นผลภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หกสี่ หากหาที่อบรมไม่ทันจะต้องทำการสอบใหม่ แต่เนื่องสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายคปภ.จึงอนุโลมให้สามารถอบรมและยื่นผลภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสี่ โดยในระหว่างนี้หากใบอนุญาตหมดอายุจะไม่สามารถทำการขายงานได้ จนกว่าจะอบรมและยื่นผลกับทางคปภ.เรียบร้อยแล้ว เมื่อรู้สถานะใบอนุญาตของเราแล้ว ต่อไปจะมาบอกวิธีการยื่นผลอบรมและขอต่อใบอนุญาตในรูปแบบออนไลน์ เอกสารที่จะต้องเตรียมมีอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันได้เลยครับ รูปแบบที่หนึ่ง ผู้ที่ยื่นขอต่อใบอนุญาต หนึ่ง ใบคำขอต่อใบอนุญาต ทั้งนี้อยู่ที่ประเภทใบอนุญาตว่าเป็นประกันวินาศภัยหรือประกันชีวิต สอง สำเนาบัตรประชาชน สาม สำเนาทะเบียนบ้าน สี่ รูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้ว ห้า สำเนาใบรับรองการผ่านการอบรม หก หนังสือชี้แจงเหตุผลความจำเป็นที่ได้รับผลกระทบ รูปแบบที่สอง ผู้ที่ยื่นขอรับใบอนุญาต หนึ่ง ใบคำขอขอรับใบอนุญาต ทั้งนี้อยู่ที่ประเภทบัตรนายหน้าว่าเป็นประกันวินาศภัยหรือประกันชีวิต สอง สำเนาบัตรประชาชน สาม สำเนาทะเบียนบ้าน สี่ รูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้ว ห้า สำเนาใบรับรองการผ่านการอบรม เมื่อเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว จะต้องทำการสแกนไฟล์เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์ JPEG รูปถ่ายจะต้องเป็นไฟล์ JPEG เท่านั้น โดยขนาดไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ เพื่อทำการแนบเข้าสู่ในระบบตามขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนแรกนะครับ พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท oic ดอท or ดอท ที เอช นะครับผม หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย ต่อมานะครับ ไปที่ยื่นเอกสารขอรับหรือต่อใบอนุญาตออนไลน์นะครับ เข้ามาแล้วจะมีหน้าตาแบบนี้มีทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกันนะครับ หัวข้อแรก กรุณาเลือกหน่วยงานนะครับ อันนี้ผมจะทำการเลือกหน่วยงานเป็นคปภ.รัชดานะครับ หัวข้อที่สองนะครับ กรุณาเลือกประเภทคำร้องขอ อันนี้ผมจะเลือกเป็นขอต่อใบอนุญาตนะครับ หัวข้อที่สามเป็นประเภทใบอนุญาตนะครับ บัตรนายหน้าเป็นประเภทไหน พี่ๆเลือกเป็นประเภทนั้นนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นบัตรนายหน้าประกันวินาศภัย จากนั้นหัวข้อที่สี่กรอกเลขบัตรประชาชน จากนั้นแล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ เข้ามาแล้วจะมีหน้าตาแบบนี้จะมีทั้งหมดสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะเป็นข้อมูลส่วนตัวกรอกอีเมลที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ สองเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะครับ สามเป็นที่อยู่ที่จัดส่งบัตรนายหน้าไปให้นะครับผม ส่วนที่สองนะครับจะเป็นการแนบไฟล์นะครับ ข้อแรกนะครับ จะเป็นแบบคำขอ ถ้าพี่ๆคนไหนยังไม่มีสามารถคลิกตรงนั้นได้เลย ทางคปภ.เขามีแนบไฟล์ไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนอันนี้ผมจะทำการกดเบลเลยนะครับ เนื่องจากผมเตรียมไฟล์เรียบร้อยแล้ว ใบคำขอนะครับ จะเน้นย้ำจะต้องเป็น ไฟล์ พี ดี เอฟ เท่านั้นนะครับ เนื่องจากมันมีสองแผ่นด้วยกัน ต่อมานะครับ เป็นการแนบบัตรประชาชน สามนะครับ สำเนาทะเบียนบ้าน สี่นะครับ จะเป็นไฟล์รูปถ่ายนะครับ ไฟล์นี้จะต้องเป็นไฟล์ JPEG เท่านั้นนะครับ ส่วนเอกสารอื่นๆ เคสนี้เป็นเคสขาดต่อหาที่อบรมไม่ทัน แต่เคสนี้จะอยู่ในปี สองห้าหกสี่ นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะทำการแนบไฟล์ใบเซอร์และเอกสารชี้แจงเหตุผลนะครับ จากนั้นแล้วพี่ๆลองตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากถูกต้องแล้วทำการกดส่งข้อมูลนะครับ จากนั้นจะได้รับเลขคำขอและช่องทางการชำระเงินทางอีเมล ตัวอย่างการชำระเงิน ซึ่งระบบแต่ละธนาคารจะมีเมนูที่แตกต่างกัน เมื่อล็อกอินเข้าระบบไปแล้ว เลือกที่เมนูจ่ายเงิน จากตัวอย่างนี้เราทำการจ่ายผ่านทางธนาคารกรุงเทพ เลือกหมวดหมู่หรือค้นหาประเภทการจ่าย สามารถค้นหาด้วยการใส่รหัสชำระเงิน หรือชื่อสำนักงานคปภ.ที่ระบุมาในอีเมล Reference หนึ่ง ใส่เลขบัตรประชาชน Reference สอง ใส่รหัสสามหลักที่ระบุมาในอีเมล แล้วตามด้วยหมายเลขมือถือ กรอกจำนวนเงินที่ต้องการชำระและกดปุ่มต่อไป เมื่อได้หลักฐานการชำระเงินแล้วให้ทำการเก็บไฟล์ เพื่อทำการตอบกลับผ่านช่องทางระบบออนไลน์ตามลิงก์ที่ระบุมาในอีเมลจากสำนักงานคปภ.
เมื่อเจ้าหน้าที่คปภ.ตรวจสอบหลักฐานการชำระเงินแล้ว จะส่งเมลกลับมาแจ้งผลการตรวจสอบว่าเรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอน เพียงเท่านี้ก็สามารถรอรับใบอนุญาตได้เลย ทางสำนักงานคปภ.จะทำการจัดส่งให้ทางไปรษณีย์ สุดท้ายแล้วเรามาตรวจสอบสถานะใบอนุญาตหลังจากจบขั้นตอนทั้งหมดแล้ว แต่อย่าลืมเข้าทำการตรวจสอบอย่างน้อย สาม วันทำการนะครับ สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมด สอง ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท oic ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คลิกที่เมนูบริการอิเล็กทรอนิกส์และตรวจสอบใบอนุญาต ช่องทางที่ สอง ตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันคนกลาง For Sure เห็นไหมครับ ต่ออายุง่ายๆทำเองก็ได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามพวกเราตามช่องทางด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย